เอาละครับสำหรับร้านเติมเกมนะครับผมผมแนะนำเป็น Majesticshop รับเติมเกมราคาถูกได้เลยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าอยากจะเติมเกม ROX Next Generation นะครับติดต่อไปได้เลยนะครับที่ Facebook Majesticshop รับเติมเกมราคาถูกนะครับหรือติดต่อที่ ไลน์ Series สาม เอ็กซ์ แซด หนึ่ง นะครับหรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง เจ็ด หก เก้า แปด ศูนย์ ได้เลยนะครับ เอาละครับ สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel ฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม ROX Next Generation กันนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงสกิลในการฟาร์ม และสถานที่ที่ผมจะไปเก็บเวล และผมเก็บเวลสถานที่เหล่านั้นเพื่ออะไรนะครับผม อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเอ่อสิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับผม Lord Knight เนี่ยสกิลอะครับไม่ได้ใช้เยอะมากนะครับ สกิลของเราอะผมว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนสกิลไปในจุดที่มันพอเหมาะพอเจาะได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี preset เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปในเซตที่เราเราต้องการได้นะ ผมว่านะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าผมอัพสกิลในการฟาร์มเนี่ยอย่างไรนะครับผมอ่ะขึ้นมาดูนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับสกิลฟาร์มของผมเนี่ยจะจะแบ่งเป็นสองสายแล้วกันนะ เพื่อนๆก็สมควรจะแบ่งเป็นสองสายด้วยก็น่าจะดีนะครับผมสกิลฟาร์มเนี่ยจะแบ่งเป็นสกิลหมู่และสกิลเดี่ยวนะครับแบ่งเป็นสองสายอย่างนี้สกิลหมู่มีอะไรบ้างนะครับสกิลหมู่มี Magnum Break และก็แล้วก็ Bowling Bash มีแค่สองสกิลสำหรับผมมีเท่านี้นะครับผมส่วนสกิลเดี่ยวเนี่ยมีอะไรบ้างสกิลเดี่ยวมี Pierce นะครับมี Pierce มี Spear Boomerang นะครับสองสกิลแล้วมี Spiral Pierce สามสกิลนะครับผมมี Joint Beat เป็นสกิลที่สี่นะครับแล้วก็มี Bandit Spear เป็นสกิลที่ห้ามีแค่ห้าสกิลสำหรับเป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็สกิล buff ล่ะมีอะไรบ้างสกิล buff เนี่ยสกิล buff จำเป็นเลยนะครับมีสกิล buff อยู่สกิลเดียวคือ Lord Aura นะครับคือสกิล buff ที่จำเป็นนะครับอัพสิบได้นะครับสกิลพวกนี้ก็อัพตาม cooldown ที่เราไหวนะ Joint Beat เอย Bandit Spear เอย Spiral Pierce เนี่ย Spear Boomerang Pierce เนี่ยอัพตาม cooldown ที่เราที่เราอัพได้นะครับผมเออมาพูดถึง buff buff นี้อัพเต็ม buff กึ่งกึ่งว่าอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้อีกอันนึงก็จะเป็น concentration นะครับ buff กึ่งกึ่งว่าอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้อีกอันนึงก็จะเป็น head cut นะครับก็จะเป็น head cut สองอันนี้นะครับผมแต่ผมอัพ weapon blocking ไว้ผมน่าจะใช้ preset นี้ลงหอคอยด้วยมั้งผมเลยอัพ weapon blocking ไว้ด้วยนะครับผมเออแล้วก็เนี่ยมี charge attack เพื่อเอาไว้ลงหอคอยแหละ ก่อนอื่นเลยอย่างที่บอกไปนะครับเราไม่ได้ต้องการที่จะใช้ job เยอะนะครับเพราะว่าเท่านี้มันก็เพียงพอแล้วสกิลอย่างอื่นเนี่ยอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้เนี่ย Mastery Spear Mastery Cavalry Mastery เนี่ยเหลือ job ค่อยมาอัพไม่เหลือไม่ต้องมาอัพนะครับเอ่อสกิล รีเลือดเนี่ยเหลือ job ค่อยมาอัพไม่เหลือก็ไม่ต้องอัพเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะ Weapon Blocking ถ้าเกิดว่าจะเอาไปฟาร์มไม่ต้องอัพก็ได้ หรือจะอัพไว้ก็ได้ แล้วแต่นะเผื่ออยากจะประหยัดอะไรอย่างเงี้ยครับ Head Cut ก็เหมือนกันแล้วแต่เพื่อนๆนะครับสกิลที่ผมอัพเนี่ยน่าจะประมาณนี้ ซึ่งวิธีการฟาร์มของผมนะครับคือเราจะเน้นไปที่ monster ที่มัน drop การ์ดครับ monster ที่มัน drop การ์ดเลเวลหกสิบ ขึ้นเนี่ยมีตัวอะไร drop การ์ดเนี่ยมัน drop ทุกตัวอยู่แล้วแหละแต่เราต้องไปการ์ดที่มันพอจะขายได้และมีราคาและมีคนซื้อนะครับการ์ดที่มันไม่มีคนซื้ออ่ะมัน มันฟาร์มไปมันก็ไม่ได้อะไรยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆอาจจะไปฟาร์มอ่ะปลาดาบสมมติเวลหกสิบกว่าไปฟาร์มปลาดาบอ่ะฮัลโหลการ์ดปลาดาบใบละหกหมื่นเอาจริงปะ เอาจริงปะเนี่ยฟาร์มการ์ดปลาดาบใบละหกหมื่นจริงๆเหรอครับหกหมื่นนี่คือเรา drop การ์ดมาเราแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะเว้ยเราแทบจะไม่ได้อะไรเลย ด้วยความที่ว่าเราอยากได้ job เหรอเราอยากได้ job เหรอเราถึงอยากไปฟาร์มปลาดาบอะเราไม่ได้อยากได้ job job เราพอแล้วนะครับเพื่อนๆ job เราพอแล้วเพราะฉะนั้นนะครับไปฟาร์ม monster อะไรก็ได้ที่ drop การ์ดที่ขายได้นะช่วงเลเวลหกสิบ บวกขึ้นไปนะครับการ์ดในช่วงช่วงนี้ที่ขายได้ก็จะมี อาร์ คราวส์ครับจะมี อาร์ คราวส์เนี่ยตัวหนึ่งการ์ดราคาใบละ หกแสนนะที่เซิร์ฟวาเคลี่นะครับเซิร์ฟวาเคลี่ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับอาร์คราวเนี่ยฟาร์มยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่ะนี่ครับเพื่อนๆพอเรามาถึง อาร์ คราวส์นะครับสกิลที่เราจะต้องใช้นะมีแค่ Magnum Break มีแค่ Magnum Break แล้วก็ Bowling Bash แล้วก็ Lord Aura นะครับเราก็เปิดแค่ Lord Aura นะครับเราเปิด Lord Aura เราเปิด Magnum Break Bowling Bash สามสกิลนี้ก่อน สมมุติว่าผมเปลี่ยนหอกมาเป็นหอกนี้เลยแล้วกันครับผม Attack ผมจะลดลงไปอย่างมหาศาล Attack ผมจะเหลือ เจ็ดพัน ตั้งเป็นยืนกับที่ ยืนกับที่หรือยืนใกล้เคียงแล้วกันครับ น่าจะได้ทั้งสองนะครับอ่ะเนี่ยเราเราจะฟาร์มเราจะตีไปประมาณ เจ็ดหมื่น กว่ากับ Bowling Bash อีกเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะมันไม่เห็นเลยอ่ะ เออวิธีการฟาร์มของอาร์คราวจะประมาณนี้นะครับ ไปยืนกองที่มันไม่มีคนมันก็จะดีมาก เพราะว่า Bowling Bash เองครับ ถ้าโดน monster เยอะเท่าไหร่แล้วครับ damage มันจะยิ่งขึ้นสูงเท่านั้นนะครับเนี่ยผม เจ็ดหมื่น กว่า monster หายไปครึ่งหลอดนะครับนั่นแปลว่า monster ตัวนี้เลือดประมาณแสนกว่าๆนะครับผมว่าน่าจะพอฟาร์มได้ครับ แล้วก็การ์ดขายดีด้วยนะครับการ์ดขายดีมันจะส่งผลยังไง ถ้าเกิดว่าเรา drop การ์ดมาสักใบหนึ่งครับเพื่อนๆเราครับจะเอาไปพัฒนาตัวละครได้เยอะได้เยอะกว่าการอัพเลเวลอัพเลเวลไม่ได้ช่วยให้ตัวละครเราเก่งขึ้นครับ เราอาจจะอัพ strength ได้ได้เพิ่มอีกหนึ่งหน่วย อาจจะอัพ VIT ได้เพิ่มอีก สาม หน่วย อัพ DEX ได้เพิ่มอีก สอง หน่วย มันมันเก่งขึ้นเหรอ มันไม่เก่งขึ้นเลยเพื่อน มันไม่เก่งขึ้นเลยครับ แต่ถ้าเราได้การ์ดมาสักใบหนึ่งที่มันขายได้นะครับ เราจะไปตีบวกได้อีก สาม ครั้ง เราอาจจะไปทำอัปเกรดได้อีก สิบ ขั้น เออ แบบนั้นนะครับ มันถึงจะเก่งขึ้น เพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆ มาฟาร์ม monster ที่มัน drop การ์ดอย่างนี้ การ์ดที่มันพอจะขายได้นะครับ ตัวอาร์คราวเนี่ยผมฟาร์มอย่างนี้นะครับ แล้วก็ monster ตัวต่อไป ตัว นางเงือกเนี่ย drop การ์ดแล้วขายได้ไหมการ์ดนางเงือกก็ขายได้นะการ์ดนางเงือกเซิร์ฟผมอยู่ที่ หกแสนสามหมื่น นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงการ drop การ์ดกันสักนิดนึงนะครับผมการ drop การ์ดเนี่ยมันทำยังไงถึงจะดีที่สุดพี่ครับผมฟาร์มบอสเอ้ยผมฟาร์มมอนมานานแสนนานการ์ดมันไม่ drop เลยครับทำไมเพื่อนผม drop การ์ดเอา drop การ์ดเอามันมีเหตุผลอยู่ครับเพื่อนๆการที่เราจะ drop การ์ดนะครับคือทุกคนนะครับมีโอกาสที่จะ drop การ์ดได้เปอร์เซ็นต์ที่จะได้การ์ดเท่ากันทุกคนแต่ระยะเวลาในการฆ่า monster ไม่เท่ากันยกตัวอย่างเช่นผมอาจจะตี monster ตัวหนึ่งตายภายในหนึ่งวินาทีนะครับผมสามารถใช้เวลาหนึ่งนาทีผมฆ่า monster ได้หกสิบตัวนะครับผมมีโอกาสจะได้การ์ดเยอะกว่าคนที่ตี monster สิบวิตี monster ตายตัวหนึ่ง หนึ่งนาทีเขาฆ่าได้เพียงแค่หกตัว get ปะเออคนที่มีโอกาสจะ drop การ์ดมันแปลว่าเขาอะครับ damage เยอะเพียงพอหรือไม่ก็เขาใช้ skill ที่เหมาะสมสามารถไปยืนในจุดที่เหมาะสมฟาร์ม monster ในจุดที่เหมาะสมใช้ skill เหมาะสมแล้วเขาฆ่า monster ได้เร็วนะครับนั่นคือเหตุผลที่เขาอะ drop การ์ดไวกว่าคนอื่นๆไม่มีเหตุผลอะไรเลยฮะเรา damage น้อยอะเราจะไป drop การ์ดเท่าคน damage เยอะมันผมว่ามันมันเป็นไปได้ยากมากครับมันเป็นไปได้ยากมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมจุดต่อมาที่ผมจะมาเนี่ยจะเป็นตัว เอ่อนางเงือกนะครับนางเงือกการ์ดก็ขายได้เหมือนกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการฟาร์มนางเงือกกันนะครับผมนางเงือกเนี่ยเป็น monster ธาตุน้ำเออเมื่อกี้ผมลืมพูดไปนะครับอาคราวส์นะครับเป็น monster ธาตุดินนะครับผมมันแพ้ธาตุไฟเพราะฉะนั้นอาคราวเนี่ยกด Magnum Break ได้นะกด Magnum Break ตีอาคราวได้นะครับเป็น monster ธาตุดินนะครับการ์ดเอ่อการที่เรากดธาตุไฟอะครับเราจะตีธาตุดินเข้า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเออเพราะฉะนั้นกด Magnum Break ด้วยนะครับแล้วก็กด Bowling Bash ด้วยนะครับอ่ะตัวต่อมาที่ผมจะฟาร์มนะครับผมตัวต่อมาคือตัวเนี้ยก็ได้เหมือนกันการ์ดราคาดีนะครับถามว่าตัว monster ตัวเนี้ยเป็นธาตุน้ำเนี่ยเรากด Magnum Break ได้ไหมเรากด Magnum Break ได้นะครับเพื่อนๆเรากด Magnum Break ได้นะเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าการที่เราใช้ธาตุไฟนะครับผมตี monster ธาตุน้ำนะครับเราจะตีเข้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เบาลงนะครับเบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะได้ damage จาก Magnum Break เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง skill get ปะเออเราจะได้ damage จาก Magnum Break เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง skill นะครับในขณะที่เราอาจจะ damage ไม่เยอะมากมายนะครับเราก็กดได้แหละอ่ะเนี่ยครับพอพอเรามาหาสถานที่ที่เราพอจะแบบเออยืนได้แล้วเราก็ใช้ Magnum Break กับ Bowling Bash ก็ได้ถ้ายืนคนเดียวได้ก็จะดีนะโอกาส drop ของเราก็จะดีนะแต่พอดีว่ามันไม่มีที่ว่างให้ผม test เลยครับแต่แต่ถ้าเป็นผมอ่ะผมน่าจะใช้ skill ประมาณนี้นะครับ Magnum Break กับ Bowling Bash สำหรับถ้าเกิดว่าเรายัง damage ไม่พอล่ะเราจะทำยังไงถ้าเกิดว่าเรายัง damage ไม่พอนะครับเพื่อนๆเราเปลี่ยนเป็น skill เดี่ยวเลยก็ได้ครับเอา Bowling Bash ออกครับเอา Magnum Break ออกครับเพื่อนๆใช้ Spiral Pierce ครับเพื่อนๆใช้ Pierce ครับเพื่อนๆใช้เพื่อนๆใช้ Pierce ใช้ Joint Beat ใช้ Bandit Spear ใช้ Spiral Pierce ครับนี่ครับเราก็พยายามลดเลเวล skill ลงไปตาม cooldown ที่เราทำไหวนะยกตัวอย่างเช่นเราเราตี monster ในการเคลียร์ skill หมู่ไม่ตายนะครับเราก็ใช้เป็น skill เดี่ยวหมดเลยนะครับเนี่ย skill ที่ผมจะใช้นะครับก็จะมี Bandit Spear นะครับผมจะมีเอ่อ Joint Beat Spiral Pierce Pierce อะไรพวกนี้ครับ Spear Boomerang ตามนี้แล้วก็ Lord Aura นะครับพอเราตีเป็นเป้าเดี่ยวเราก็จะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยเราก็จะตีอย่างนี้ มันก็จะมันก็จะโอเค มันก็จะพอได้เห็นปะ มันก็จะพอได้มากขึ้น ถ้าเกิดว่า damage สกิลหมู่เราไม่พอให้เราเปลี่ยนเป็นสกิลเดี่ยวก็ได้ครับ แต่มันจะเปลือง เอส พี แค่นั้นแหละ มันจะเปลือง เอส พี อย่างมหาศาลเลยฮะ แต่มันก็ได้อยู่เหมือนกันสำหรับตัวนี้ครับก็จะ drop การ์ดที่ดีนะครับ แล้วเรามาดูนะครับลำดับถัดไปที่เราจะไปนะครับ ถามว่า Requiem ดีไหม Requiem การ์ดก็แพงเหมือนกันครับ Requiem การ์ดก็แพงเหมือนกันนะ Requiem ก็ใช้ได้นะครับการ์ดใบละ สามแสน ก็พอขายได้แหละ พอขายได้แหละ เดี๋ยวเราไปดู Requiem กันครับ monster ตัวต่อมาก็จะเป็น Requiem นะครับนะครับเป็น monster ขนาดกลางเกิดกลุ่มละ สาม ตัวนะครับ เกิดกองละ สาม ตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา damage พอนะครับก็ใช้สกิลหมู่ ถ้า damage ไม่พอเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนไปใช้สกิลเดี่ยวนะครับสกิลเดี่ยวที่ผมจะใช้ก็มีแค่ Lord Aura นะครับ Spiral Pierce Pierce นะครับ Spear Boomerang เอ่อ Bandit Spear Joint Beat นะครับเท่านี้นะครับเท่านี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็ล็อกไปนะครับตีอยู่ใกล้ๆไปนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ผมใส่หอกฟ้าอยู่นะหอกฟ้าผมไม่ได้ใส่การ์ดสักใบนะครับไม่ได้ทำอัปเกรดด้วยนะครับไม่ได้ทำอัปเกรดไม่ได้ทำออฟแมวเลยนะครับคือการ์ดมันพอขายได้แล้วการ์ด Requiem เนี่ยบางทีนะครับในอนาคตเราอาจจะได้ใช้ด้วยนะครับในอนาคตปอลอนะครับในอนาคตอาจจะได้ใช้นะครับก็เก็บเก็บติดตัวไว้หน่อยหนึ่งก็ดีแต่ถ้าเกิดว่าได้มาก่อนนะครับแนะนำให้ขายไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวอนาคตค่อยหาซื้อใหม่เดี๋ยวราคาการ์ดมันจะลงเรื่อยๆนะช่วงนี้หาการ์ดได้ก็ขายขายไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ Requiem ก็น่าจะประมาณนี้นะ นี่ครับพอเรามาถึงงูเขียวนะครับถ้าเกิดว่าเรา damage พอจะเคลียร์มอนหมู่ก็ใช้สกิลหมู่นะครับถ้าเกิดว่าเรา damage ไม่พอใช้สกิลเดี่ยวเหมือนเดิมนะครับเนี่ยสกิลเดี่ยว แล้วก็แทงนะครับแล้วก็แทงแล้วก็แทงไปเรื่อยๆนะครับวนไปเรื่อยๆครับ Bandit Spear Spear Boomerang Pierce Joint Beat Spiral Pierce วนอย่างนี้ไปสกิลหมู่ไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่า damage เราไม่พอนะครับแต่ถ้าเกิดว่า damage เราพอนะครับเราใช้แค่ Magnum Blade Bowling Bash ได้เลยการ์ดงูเขียวราคาอยู่ที่ประมาณ สี่แสนนะครับประมาณ สี่แสนนะครับก็ขายได้เหมือนกันนะครับขายได้เรื่อยๆการ์ดงูเขียวเนี่ยแอสนิยมชอบใช้นะครับ แอสกับ Wizard ครับแอสกับ Wizard สายนาปาล์มนะครับใช้การ์ดงูเขียวได้นะครับอ่าลำดับตัวต่อมานะครับผมที่เราจะมาฟาร์มกันก็จะเป็นหมีครับหมีเนี่ยการ์ดจะจะเป็นการ์ดบวก neutral แล้วก็ holy นะครับผม neutral กับ holy เนี่ยจะมี blacksmith ที่ชอบใช้ sniper สายนกชอบใช้นะครับแล้วก็จะมีพระที่ชอบใช้นะครับหรือไม่ก็ sniper ใส่ธนูเงินนะครับก็จะชอบใช้นะเพราะมันบวก holy ด้วยนะครับ ราคาการ์ดจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนกลางๆครับก็ยังพอขายได้นะครับเออแล้วก็ตัว Bigfoot เองเนี่ยครับ drop job ที่ค่อนข้างเยอะด้วยเช่นเดียวกันนี่ครับนี่เป็นตาราง monster นะครับที่เรามาไล่ๆดูกันเมื่อกี้นะเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะดูและบันทึกไว้นะครับก็ตามนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยอาร์คราวที่เราไปเนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี มากกว่า job นะครับได้ อี เอ็กซ์ พี มากกว่า job นะครับผม วอร์มวอร์มเทลเราไม่ได้ไปรีเควียมเนี่ยได้ EXP มากกว่า job นะครับผมบิ๊กฟูดเนี่ยได้ job มากกว่าเห็นปะบิ๊กฟูดเนี่ยได้ job มากกว่านะครับงูได้ job มากกว่านะครับเออพวกนี้นะครับเราก็สามารถมาฟาร์มได้นะครับก็ดูตามนี้นะครับการ์ดหมาป่าเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปต่อนะเดี๋ยวพาไปตัวต่อไปนะครับผมพาซาน่าการ์ดไม่ดีนะครับผม skeleton ไม่ดีอนูบิสเนี่ยการ์ดดีนะครับการ์ดดีอนูบิสเนี่ยผมยังฟาร์มอยู่เลยนะปัจจุบันนี้นะครับผมนอกจากนั้นนะครับหลังจากพ้นอนูบิสไปแล้วนะครับเพื่อนๆไม่มีตัวไหนอีกแล้วครับที่การ์ดดีครับดาร์กรีซิสอะไรพวกเนี้ยไม่ไม่มีคนใช้เลยฮะไม่มีคนใช้เลยครับการ์ดจะไปดีอีกทีนึงนะครับจะไปโผล่อีกทีนึงคือราวๆช่วงเลเวลประมาณ นี่เลยครับเจ็ดสิบเจ็ดครับจะเป็นการ์ดแมริโอเนตเนี่ยครับจะไปดีอีกทีหนึ่งตอนนี้เลยฮะไกลไหมก็ก็ถือว่าไกลอยู่นะไกลอยู่นะครับมาริโอเนตเนี่ยครับ เออการ์ดจะไปดีอีกทีนึงก็ตอนกรูเนี่ยก็พอได้ครับกรูพอได้ครับกอบลินเนี่ยลด cooldown เนี่ยก็พอได้นะครับแต่ก็ไกลอยู่ครับคือจากอนูบิสเลเวลหกสิบห้าครับ จากอนูบิสเลเวลหกสิบห้าเราจะทิ้งยาวมาเลยฮะทิ้งยาวมาทีนึงเจอกันเจ็ดสิบกว่าๆเลยฮะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวดีกว่าครับมา พอเรามาถึงตัว Bigfoot เนี่ย skill ที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็นก็จะเป็น skill เดี่ยวเนื่องด้วย Bigfoot เป็น monster ขนาดใหญ่เลือดเยอะมากนะครับเลือดเยอะมากเราเน้นใช้ skill เดี่ยวไปนะครับผมแล้วก็กดเนี่ย Bandit Spear นะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมใช้ skill เดี่ยวกด Magnum Break ด้วยก็ได้นะตัวนี้สามารถกด Magnum Break ได้นะยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมแทงอยู่ที่แสนแปดเอ้ยแสนแปดใช่ไหมครับแล้วพอผมกด Magnum Break เข้าไปแล้วนะครับผมจะแทงขึ้นเป็นเท่าไหร่เนี่ยสองแสนเจ็ดเลยครับตัวนี้เป็น monster ธาตุดินนะครับแพ้ธาตุไฟเราสามารถตั้ง Magnum Break ได้นะยกตัวอย่างเช่นอ่ะเรากด Magnum Break ไปด้วยสักหนึ่ง skill แล้วค่อยแล้วค่อยตีบิ๊กฟูดก็ได้นะครับตัวนี้เป็น monster ธาตุดินเรากด Magnum Break ได้เราเป็น Knight นะครับเรามี skill Magnum Break อยู่แล้วนะครับก็มาฟาร์มบิ๊กฟูดก็จะดีครับเราทำ damage ได้ค่อนข้างดีโอกาส drop การ์ดเราก็จะเยอะกว่าคนอื่นๆเขานะครับถึงแม้ว่าต่อให้เราแจมเขาก็ตามทีเถอะนะครับเราทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับผม ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาที่เราจะมานะครับหมาป่าก็ได้อยู่ครับหมาป่าก็ยังคงเป็น monster ธาตุดินนะครับมีอีกไหมโอเคพวกนี้ไม่มีอะไรนะครับพาซาน่าไม่มีอะไรดีนะครับหมาป่าเป็น monster ธาตุดินซึ่งของดีก็จะมีอยู่ที่ลูกตาเนี่ยขายได้ สี่แสนกว่าๆนะครับผมการ์ดหมาป่าก็ขายได้เช่นเดียวกันการ์ดหมาป่าก็ สี่แสนกว่าๆเหมือนกันนะครับประมาณ สี่แสนกว่าๆเหมือนกันการ์ดหมาป่าก็ดีนะครับผมเรามาฟาร์มหมาป่าก็ได้นะครับวิธีการฟาร์มหมาป่านะครับถ้าเกิดว่าเราเคลียร์ได้นะครับเราก็กด skill เคลียร์เนี่ยยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพอจะมี damage หน่อยนึงแล้วนะครับพอจะมี damage หน่อยนึงแล้วอ่ะสมมุติว่าผมมี damage แล้วกันครับผมก็กด Magnum Break กับ Bowling Bash คือถ้าเกิดว่าเรามี damage ครับเราก็กด skill อย่างนี้ได้นะครับถ้ามี damage กด skill อย่างนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่า damage ของเราไม่พอนะครับเราก็ใช้ skill ใช้ skill เดี่ยวเปิด Magnum Break ไว้ได้ก็แทงไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้ครับโอ้แต่แต่ผมผมแรงไปหน่อยอะ เนี่ยครับ แล้วก็แทงอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้สามารถฟาร์มได้เหมือนกันนะครับ จริงๆมันง่ายมากเลยอ่ะ คลิปมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันก็แค่แบบพาไปตีตัวนั้นตัวนี้อ่ะ เออ คลิปมันไม่มีอะไรเลยนะเว้ย แต่แค่แบบว่ามีคนถามเยอะมากเลยว่าแบบจัด skill จัด skill ฟาร์มยังไงพี่ พี่ไปฟาร์มตัวไหนดีพี่ไปฟาร์มตัวนั้นยังไงดี แต่แต่ผมรู้สึกว่าแบบมันมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันเหมือนเดิมอ่ะ ก็แค่ skill เดี่ยว skill หมู่ แต่คนถามบ่อยมากนะ อ่ะ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆอนูบิสเนี่ยจะเป็นตัวสุดท้ายที่การ์ดราคาดี จากนี้ไปหลังจากเลเวล หกสิบห้า ไปแล้วครับ จะไม่มี monster ที่มีการ์ดราคาดีอีกแล้ว จะไปโผล่อีกทีหนึ่งตอน เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เลย นั่นแปลว่าอะไรนะครับ นั่นแปลว่าเราต้องรีบอัพ base level ไปให้ได้ไกลที่สุด หลังจากพ้นอนูบิสไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมพ้นอนูบิสไปแล้ว ผมจะรีบไปอัพ base level อย่างเดียวเลยครับ ดันดันฟาร์ม monster ที่มัน drop base เยอะๆ drop base เยอะๆ ระหว่างทางเนี่ย หา monster ที่มัน drop base ให้เราได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไป monster ที่มัน drop การ์ดราคาแพงๆ ให้ได้เร็วที่สุดครับ เนี่ยครับ monster หลังจากอนูบิสไปแล้วครับ ตัวที่ drop base เยอะๆเนี่ยอนูบิสอยู่นี่นะ ได้ base สี่ร้อย นะครับผม เออหลังจากอนูบิสไปแล้วก็จะมีไม้โยกเยกครับ จะมีไม้โยกเยกที่ drop อี เอ็กซ์ พี base เนี่ยสี่ร้อย เหมือนกันนะครับ จะมี เอ่อ จะมีเนี่ยครับกอบลินนะครับที่ drop base เยอะกว่าจ็อบนะครับ จะมีกอบลินนะครับ จะมีตัวโคบอลนะครับโคบอลโคบอลเมสนะครับ ก็จะ drop base เยอะกว่านะครับ เราก็จะดันดันดันขึ้นไปพอถึงเลเวลเจ็ดสิบ กว่าๆเนี่ย เราก็จะมาฟาร์ม เราก็จะมาฟาร์มพวกนี้ได้ครับ เราก็จะเริ่มมาฟาร์มเนี่ย พวกเนี้ยการ์ดที่มันพอขายได้นะครับ เออกอบลินขวาน มาริโอเนตนะครับ แล้วก็กอบลินมีดนะครับสกายเพชรไทยอย่างเงี้ยครับ เราจะเริ่มมาฟาร์มได้เว้ย พวกเนี้ยมันจะมีการ์ดที่ดีเห็นไหมเนี่ยการ์ดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์การ์ดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์การ์ดลด cooldown เนี่ย เออ เดี๋ยวเราจะรีบดันดันไปนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยอนูบิสเนี่ยครับอนูบิสเนี่ยครับ เป็นตัวสุดท้ายแล้วฮะที่ drop การ์ดราคาแพงครับ ที่เลเวล หกสิบ กว่าครับ หกสิบห้า ครับ เออ หลังจากนี้เราก็ไปดัน base อย่างเดียวรัวๆ ยาวๆนะครับผมอนูบิสราคาประมาณ ห้าแสน กว่าๆนะครับ ผมก็ขายได้นะครับ ผมก็ขายได้อ๋อผมรับไปแล้วนะครับ ผมเพิ่งรับไปเมื่อกี้ใบหนึ่งนะครับ ผมรับเงินไปแล้วใบหนึ่งเนี่ย อันนี้ผมก็ยังยังไม่ได้รับนะครับ เออ ผมขายไปแล้วสองใบนะครับ ก็อนูบิสนะครับ ขายได้นะครับ วิธีการฟาร์มอนูบิสก็กด Magnum Break ได้ครับ กด Magnum Break ได้ครับ เพราะว่าอนูบิสเป็น monster undead นะครับ monster undead จะโดนธาตุไฟตีแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เราสามารถกด Magnum Break ได้นะ ปัจจุบันนี้ผมยังฟาร์มอนูบิสอยู่ครับ อ่ะ ถ้าเกิดว่าผมฟาร์มแบบปกติเลยนะ ผมฟาร์มแบบปกติ ผมจะตั้งแค่สอง skill แค่นั้นนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าผมฟาร์มปกตินะครับ ตัวอนูบิสเนี่ยผมจะไม่ใช้ Magnum Break แล้วนะครับ ผมจะใช้แค่ Pierce กับ Spiral Pierce สอง skill ครับ ผมจะใช้แค่ Pierce กับ Spiral Pierce สอง skill นี้แค่นั้นครับ เออเนี่ยผมยืนเข้าไป กดเข้าไปครับ เนี่ยผมก็แทงไปก็ตายแล้วนะครับ monster มันเลือดสี่แสนต้นๆนะครับ เนี่ยผมแทงสี่แสนเจ็ดเนี่ยก็ตายแล้วฮะ เนี่ยสี่แสนห้าก็ตายแล้วฮะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ จากนี้ไปก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ คือ คือผมอัพ preset นี้ไว้เพื่อฟาร์มอย่างเดียวเลยฮะ เออ แล้วก็มาปรับ preset เอานะครับ อาจจะปรับสกิลนั้นขึ้น ปรับสกิลนี้ลงอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะใช้สกิลหมู่ อาจจะใช้สกิลเดี่ยว แล้วแต่ไปเว้ย มันแล้วแต่ damage ที่เราทำได้อะถ้าเกิดว่าเราฆ่ามอน ตัวหนึ่งโดยการใช้สกิลหมู่ไม่ได้ เราก็ใช้สกิลเดี่ยวทั้งหมดที่มีแค่นั้นเองครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการธาตุไฟเราก็กด Magnum Break เพิ่มขึ้นไปก็แค่นั้นเองครับ แค่นั้นเองน่าจะไม่ยากนะ น่าจะไม่ยากเนี่ยผมก็ฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ การที่ผม drop การ์ดบ่อยมันแปลว่าผมอะครับปิดมอนได้ไวนะครับผมฆ่ามอนได้ไวเนี่ยผมยืนอย่างเงี้ยครับยืนกับเขาเนี่ยยืนกับเพื่อนๆเนี่ยครับแล้วผมตีได้ สามร้อย EXP อะครับในขณะที่ monster มัน drop สี่ร้อยเก้าสิบ EXP อะคือผมตีได้เกินครึ่งนะเว้ย ผมตีได้เกินครึ่ง มีโอกาสที่การ์ดจะ drop เข้าผมมากกว่าที่จะ drop เข้าเพื่อนนะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เลยจริงๆเราก็ไปยืนแบบชิลๆคนเดียวก็จะดีนะครับเราอาจจะแบบมายืนชิลๆหาที่แบบที่มันไม่มีคนเลยอะไรอย่างเงี้ยยืนคนเดียวเคลียร์มอนได้ไวที่สุดเนี่ยผมแทงทีเดียวตายแทงทีเดียวตาย ผมสิบวิผมฆ่ามอนได้แปดตัวอย่างเงี้ยผมมีสิทธิ์ที่จะแบบ ที่จะได้การ์ดบ่อยอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับมันเป็นเรื่องธรรมดา นะครับอ่ะ จากที่มีคนถามมาเยอะๆว่าผมอัพสกิลยังไงนะผมฟาร์มมอนยังไงก็ประมาณนี้นะครับพอเรา drop การ์ดมาได้นะครับเราก็เอาการ์ดเหล่านั้นไปขาย พอขายเสร็จปุ๊บเราก็เนี่ยครับผมฟาร์ม drop โดเคบิมานะครับก็เอาโดเคบิไปขายแต่การ์ดโดเคบิมันราคาไม่ค่อยแพงนะก็เลยไม่ไม่อยากแนะนำให้เพื่อนๆไปนะครับผมเออแต่ถ้าแบบว่าอนูบิสเนี่ยราคามันแพงก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆมา พอเรา drop การ์ดมาแล้วนะครับเราก็เอาไปขาย พอเราขายเสร็จเราก็มาทำออฟแมวก็ได้ครับเรามาทำออฟแมวก็ได้ เรามาทำอัปเกรดก็ได้ครับ เราเอามาตีบวกก็ได้อะเรา drop การ์ดมามันก็จะพัฒนาตัวละครได้เยอะนะครับวิธีการหาเงินนะครับมันหาจากไหนหนึ่งหนึ่งเลยนะครับเหมือนกันมีทุกคนคือ stamina สองพัน stamina ต่อวันทุกคนมีเหมือนกันหมดทุกคนนะครับเออสองเลยนะครับผมคือการ drop การ์ดนะครับในมุมมองผมนะสองเลยคือการ drop การ์ดครับการที่เราได้การ์ดมามันเหมือนเป็นโบนัสพิเศษสำหรับเรานะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ drop การ์ดนะครับลองดูดีๆว่าเราใช้สกิลที่เหมาะสมแล้วหรือยัง หรือถึงต่อให้เรา drop การ์ดเราไป drop การ์ดที่มันราคา หกหมื่น เหมือนปลาเหมือนซอสฟิตเนี่ยแล้วก็ขายไม่ออกด้วยซ้ำนะครับขายไม่ออกด้วยซ้ำเราเราจะรู้สึกยินดียินร้ายกับมันหรือเปล่า กับการที่เรา drop การ์ดมาแล้วมันขายไม่ออกซอสฟิตเป็นการ์ดเสื้อปะ เนี่ยครับหกหมื่นเนี่ยเราเราอาจจะไม่ได้รู้สึกยินดีก็ได้นะครับเราอาจจะไม่ได้รู้สึกยินดีก็ได้นะครับผม เออ เนี่ยเพราะฉะนั้นเราไปหาการ์ดที่มันมีราคาหน่อยนะครับหาการ์ดที่มันมีราคานิดนึงก็จะดีนะพอเราได้ของมาแล้วก็มาขายนะครับแล้วก็พัฒนาตัวละครนะครับสามนะครับวิธีการหาเพชรชมพูเนี่ยก็คือการล่าบอสนะครับการล่าบอสคือเราก็จะได้เหรียญเหรียญ เอ็ม วี พี เหรียญมินิเนี่ยผมก็ตั้งขายเหรียญ เอ็ม วี พี เหรียญมินิอยู่ตลอดยังขายอยู่ไหมมีขายเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหรียญ เอ็ม วี พี นะครับเหรียญ เอ็ม วี พี เอยเหรียญมินิเหรียญวาเคลี่เนี่ยก็คือหามาขายได้เว้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าดวงดีเราอาจจะได้จิ๊กซอว์นี่มันคือมีแค่นี้เลยครับมีแค่สามอย่างเนี่ยแหละการที่เราจะเพิ่มวิธีการหาเพชรชมพูให้เราได้ระหว่างที่เราเก็บเวลนะครับเราไม่ต้องไปโฟกัสเลยฮะว่าเราจะต้องเก็บ job เราจะต้องเก็บ base ฮัลโหลเราเป็น knight เนี่ย job เรามันพอ เนี่ยสกิลเราอัพแค่นี้มันก็พอเราเปิด preset แค่นี้มันก็พออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปซีเรียสเลยฮะว่า job หรือ base เราหาการ์ดมาขายเพื่อที่จะพัฒนาตัวละครดีกว่าครับเพื่อนๆอืม เพราะฉะนั้นก็ตามนี้แล้วกันนะเลเวลหกสิบบวกบวกเนี่ยตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะครับผม status ของผมนะครับโดยรวมๆผมมีพลังโจมตีอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับผมใส่หอกทองนะครับใส่การ์ดเดรกหนึ่งใบใส่การ์ดมดหนึ่งใบนะครับผมเสื้อผ้าก็ยังไม่ได้อะไรนะครับทำออฟแมวไปแล้วนะทำออฟแมวเป็น strength ล้วนนะครับ strength ล้วนนะครับเสื้อผ้าก็ยังไม่มีการ์ดนะครับทำ strength ล้วนนะครับรองเท้านะครับทำ strength ล้วนใส่การ์ดขี้กากนะครับแล้วก็ประดับทำ strength ล้วนเหมือนกันใส่ Marine Sphere หนึ่งใบนะครับผมอันนี้ก็ strength ล้วน Marine Sphere หนึ่งใบอันนี้ strength ล้วน Marine Sphere หนึ่งใบนะครับของที่ผมใส่จะประมาณนี้นะครับการ์ดหมวกก็จะเป็นมาดุกหนึ่งใบนะครับมดแดงหนึ่งใบแล้วก็มดแดงหนึ่งใบนะครับค่าเจาะเกราะผมมีอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ กับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับผมค่า haste ผมมีอยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่ง วินาทีกับ สิบสองจุดสอง วินาทีรวมกันแล้วเป็น สามสิบจุดสาม วินาทีนะครับผมค่า Final P Damage Bonus มีอยู่ สี่สิบเก้า นะครับน่าจะประมาณนี้นะตัวละครของผมน่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสงสัยอะไรสามารถเข้ามาสอบถามของผมในแชทเข้ามาสอบถามผมในแชทได้เลยนะครับที่ช่อง AikQ Channel นะครับผมทาง YouTube นะครับผม stream แทบจะทุกวันเวลา สามสี่ ทุ่มเป็นต้นไปนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับน่าจะประมาณนี้ถ้าเกิดว่าชอบนะครับผมอยากได้ไลค์สักสักสอง สาม สี่ ห้าร้อยไลค์ถ้าเป็นไปได้นะผมจะกราบงามๆหนึ่งครั้งขอกดไลค์ผมหน่อยแล้วกันนะครับผมวันนี้นะครับน่าจะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันจนถึงตอนนี้นะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายเจอกันสวัสดีครับ